How you like that? You gon' like that?
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือกล่องไปรษณีย์แจ้งเตือนทางไลน์ค่ะ
ความเป็นมานะคะ เมื่อเราไม่อยู่บ้านนะคะ อาจจะมีพัสดุหรือว่าจดหมายมาส่งนะคะ กล่องไปรษณีย์เนี่ยก็จะแจ้งเตือนทางไลน์นะคะ ว่ามีจดหมายเข้ามาส่งนะคะ แล้วก็ป้องกันการสูญหายของจดหมายด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ คือความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็การจดหมายสูญหายด้วยค่ะ
หลักการทางฟิสิกส์ หนึ่ง พลังงานไฟฟ้า การเขียนโค้ดเพื่อให้กล่องไปรษณีย์แจ้งเตือนเข้ามาในไลน์ และมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับสิ่งของที่ผ่านเข้ามาในกล่องไปรษณีย์ สอง อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น สายแลน แผงวงจรไฟฟ้า และเซ็นเซอร์ เป็นต้นค่ะ
ค่ะผลการทดลองนะคะ เราจะนำสาย ยู เอส บี ที่เสียบเข้ากับตัวนี้แล้ว มาเชื่อมเข้ากับสายชาร์จแบตหรือสายปลั๊กไฟก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำการ หยอดไปรษณีย์ไปค่ะ แล้วก็จะแจ้งเตือนเข้าในไลน์เราแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ แบบนี้ค่ะ
สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะหนึ่งนะคะคือความสะดวกสบายค่ะสองนะคะเวลาไม่อยู่บ้านจะมีแจ้งเตือนจากพัสดุแล้วก็ไปรษณีย์มาส่งค่ะสามนะคะป้องกันการสูญหายค่ะสี่นะคะมีการแจ้งเตือนว่ามีจดหมายอยู่ในพัสดุในเมื่อเราไม่ได้เปิดพัสดุทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายยุทธาหันฟ้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาที่หกทับห้าเลขหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดาสุวรรณโสภามหกทับห้าเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริรัตน์แสงรัตน์เลขที่สิบสี่มหกทับห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนรุวรรณปัทมะ เลขที่สามสิบเอ็ดมหกทับห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวช่วยมณีนุ่นดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้าเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิตาพรดุภาโพ เลขที่สามสิบสี่อยู่ชั้นมหกทับห้าค่ะ